ครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันในชั่วโมงวิชาพละศึกษาของเรานะครับผมวันนี้ก็มาเจอครูกั๊กนะครับผมครั้งที่แล้วเราก็ออกกำลังกายเล่นกิจกรรมนะครับ การนะครับกลิ้งลูกฟุตบอลเตะลูกฟุตบอลให้โดนขวดน้ำไปนะครับ ครั้งนี้นะครับผมเราจะมาฝึกกันในรูปแบบการนะครับโยนลูกฟุตบอลนะครับโยนรับบอลส่งบอลนะฮะอุปกรณ์ของกั๊กของครูกั๊กนะครับ ก็จะมีกรวยนะครับตั้งเห็นไหมหนึ่งจุด สองจุด สามจุดนะครับ ลักษณะก็จะตั้งประมาณนี้นะครับผมจุดตรงนี้นะครับที่ตั้งไว้เพื่อให้นักเรียนกระโดดนะครับ กระโดดข้าม ปึ๊บปึ๊บอ่าในลักษณะนี้นะครับ ส่วนนะครับ จุดที่วักตั้งกรวยตรงข้ามกันอย่างนี้ ให้เป็นจุดนะครับ การโยนลูกฟุตบอล รับลูกฟุตบอลนะครับผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวครูกั๊กจะมาสาธิตให้นักเรียนดูนะครับครูกั๊กจะกระโดดประมาณ สองสาม ครั้งให้นักเรียนดูแต่ครูกั๊กกำหนดให้นักเรียน กระโดดนะครับจำนวน นะฮะ สิบครั้งโยนลูกบอลสิบครั้งนะครับผมแต่ทุกครั้งที่โยนลูกฟุตบอลนักเรียนจะต้องมากระโดดข้ามกรวยไปกลับนะฮะถ้านักเรียนเหนื่อยนักเรียนก็พักได้นะครับผม อ่ามาครับ ปึ๊บ อ่าอันดับแรกนักเรียนโยนลูกฟุตบอลไปให้นะครับฝั่งตรงข้ามปึ๊บลูกที่หนึ่งนักเรียนก็วิ่งมานะครับ กระโดด ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเพื่อมาโยมารอรับบอล นะครับรับบอลเสร็จเพื่อที่จะโยนลูกที่สอง ปั๊บพอนักเรียนโยนสองลูกปุ๊บนักเรียนก็กระโดดข้าม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ารับบอลลูกที่สาม โยนแล้วนะครับ ปึ๊บนักเรียนก็ มากระโดดข้ามปึ๊บปึ๊บอ่านะครับ ให้นักเรียนนะครับทำในรูปแบบลักษณะนี้ให้ครบจำนวน สิบลูกนะครับให้นักเรียนโยนลูกบอลไปสิบลูกนะฮะเมื่อนักเรียนโยนรับลูกบอลสิบลูกเสร็จแล้วเป็นอันว่า จบการนะครับทำกิจกรรมของเรานะครับ นักเรียนก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนที่ครูกั๊กเนี่ยเริ่มหอบแฮกๆๆแล้วโอเคนะครับผมหวังว่านักเรียนจะเอารูปแบบนี้ไปฝึกนะครับทำกิจกรรมในรูปแบบการออกกำลังกายนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครับผม สวัสดีครับ